สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะครับพบกับผมอนุสรณ์ ธรรมใจ รายการนี้เป็นรายการที่มุ่งให้ความรู้ข้อมูลสาระที่เกี่ยวข้องกับกิจการพลังงานซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับชีวิตของพวกเราทุกคนรวมทั้งเศรษฐกิจ ภาคการผลิต วันนี้นะครับเราก็จะไปพูดคุยในเรื่องซึ่งมีความสำคัญ เป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับทิศทางสถานการณ์พลังงานของประเทศ รายการนี้เราออกอากาศทุกคืนวันอาทิตย์นะครับทุ่มถึงทุ่มครึ่งทาง TNN 2 นะครับ True Vision 8 คืนนี้เราจะไปพบกับผู้บริหาร ของบริษัทยักษ์ใหญ่ พลังงานของประเทศไทย ซึ่งท่านก็อยู่ในแวดวงพลังงาน มาอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงนะครับ ทั้งในด้านการบริหารจัดการการลงทุน เวลานี้ก็รับหน้าที่ที่สำคัญ ก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.สผ.นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ต้องออกไปสำรวจแหล่งพลังงาน ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานของไทยนะครับครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปพบกับ ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้บริหารสูงสุด ของบริษัทที่ทำหน้าที่ในการสำรวจแหล่งพลังงานให้กับประเทศไทยเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานให้กับทุกคนนะครับ ไปพบกับคุณเทวินทร์ วงศ์วานิชนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.สผ.นะครับสวัสดีครับคุณเทวินทร์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับเป็นไงครับสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
ครับตอนนี้สถานการณ์พลังงานล่าสุดเนี่ยมันดีขึ้นไหมครับในแง่ที่ราคาน้ำมันก็ ปรับตัวลงมาระดับหนึ่งแล้วก็ลดความผันผวนลง
ครับ สถานการณ์ในเรื่องทางด้านราคาพลังงานนะครับก็ในช่วงเดือนที่แล้วคือเดือนเมษายนเนี่ยก็จะมีการอ่อนตัวของราคาน้ำมันในตลาดโลกอยู่บ้างนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้กลับขึ้นมาสักนิดหนึ่งแล้วครับ
ครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นภาระสำคัญกับประเทศไทยเหมือนกันเพราะว่าประเทศไทยเรานำเข้าพลังงานซึ่งราคาพลังงานที่เรานำเข้ามาเนี่ยก็จะอิงกับราคาพลังงานในตลาดโลกเป็นหลักครับ
ครับ
ก็ ตัวเลขเท่าที่เราเห็นนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เรานำเข้าพลังงานทุกรูปแบบรวมกันนะครับทั้งน้ำมันประมาณสัก
ครับ
85% ของความต้องการใช้
ครับ
ก๊าซธรรมชาติประมาณสักใกล้ๆ 20%
ครับ
นะครับ ถ่านหินก็ประมาณสักเกือบครึ่ง แล้วก็ไฟฟ้าส่วนหนึ่งนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยมูลค่าประมาณสัก
ครับ
1.4 ล้านล้านบาท ในปี 2555 ก็ ปีที่แล้วราคาพลังงานราคาน้ำมันเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก100 เหรียญนิดๆนะครับสำหรับ
ครับ
ราคาน้ำมันดูไบ ถ้าราคาน้ำมันสูงขึ้นไปเนี่ยไอ้ภาระตัวนี้ก็จะสูงตามเพราะว่า ความต้องการใช้ของเราก็ยังเติบโตอยู่ด้วยครับ
ครับทีนี้ทิศทางของราคามันจะเป็นยังไงฮะในช่วงที่เหลือของปี
ในส่วนของพลังงานที่เราผลิตได้ในประเทศนะครับราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ย ก็น่าจะเป็นราคาที่มีเสถียรภาพพอสมควร
ครับ
เพราะว่าการทำสัญญา ซื้อจากผู้ผลิตรายต่างๆนะครับซึ่งปตท.สผ.ก็เป็นผู้ผลิตรายหนึ่งนะครับแล้วก็มีบริษัทต่างชาติอีกหลายหลายบริษัทด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นการทำสัญญาระยะยาวแล้วก็มีการปรับราคาปีละ2ครั้งนะครับก็ประมาณเดือนเมษาปรับไปครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ตุลาปรับอีกครั้งหนึ่งโดยใช้ราคาน้ำมันในอดีตประมาณสัก6เดือนถึงปีหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยมาแล้วมาปรับใช้ในช่วงต่อไป
ครับ
ก็ทำให้ราคาก๊าซเนี่ยจะมีเสถียรภาพเพราะเป็นราคาเฉลี่ยของ
ครับ
น้ำมันหลายๆเดือนต่อกันนะครับ
ก็คือคงจะไม่เปลี่ยนแปลงมาก
ราคาก๊าซจะไม่เปลี่ยนแปลงมากครับในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ย ถึงแม้จะผลิตในประเทศหรือว่านำเข้ามาเนี่ยราคาก็จะเป็นราคาที่อิงกับราคาน้ำมันในตลาดโลกครับเพราะฉะนั้นราคาน้ำมันก็จะปรับตัวตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ
ครับทีนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนี่มันจะผันผวนไหมครับช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอยากให้คุณเทวินวิเคราะห์นิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้ประชาชนผู้ชมเนี่ยสนใจเพราะว่า ราคาขึ้นไปเนี่ยก็มีผลกระทบกับทุกคน
ครับ เดิมเมื่อสักปี2ปีก่อนนะครับเราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าราคาน้ำมันโลกเนี่ยมีแนวโน้มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
จากที่เคยตกไปทีนึงนะครับขึ้นมาเยอะๆถึงประมาณสัก150เหรียญแล้วก็ตกลงไปทีนึงมากๆเนี่ยนะครับเมื่อสัก 5-6 ปีก่อนเนี่ย แล้วหลังๆก็ค่อยๆกลับขึ้นมาเนี่ย เราก็เป็นห่วงอยู่ว่าราคาจะขึ้นไปได้เรื่อยๆเพราะความต้องการใช้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่การไปสำรวจหา และก็พัฒนาแหล่งใหม่ๆเนี่ยจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ พอดีในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอเมริกานะครับในพื้นที่ที่เราเรียกว่า
ครับ
shale gas กับ shale oil การผลิตน้ำมันจากชั้นหินดินดาน
ครับ
ซึ่งใช้เทคโนโลยีใหม่มาในการที่จะทำให้สามารถน้ำมันที่มันซึมอยู่ในหินเนี่ย
ครับ
มันผลิตออกมาได้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้น้ำมันมันมีแนวโน้มที่ไม่สูงขึ้นหรือเปล่า
ใช่ครับมี supply มากขึ้นเพราะว่าปริมาณสำรองที่มาจากน้ำมันที่เป็นหินดินดานเนี่ยมีมากพอสมควรนะครับก็ทำให้มี supply เข้ามาช่วยรองรับ ความต้องการที่เพิ่มขึ้นก็เลยเราก็จะเลยเห็นว่า ในปีนี้เนี่ยราคาน้ำมันตั้งแต่ต้นปีมานี่ก็จะค่อนข้าง มีเสถียรภาพดีนะครับและบางช่วงแม้แต่ลงมาด้วยซ้ำไปนะครับ ผมก็เชื่อว่าราคาน้ำมันนี้ก็คงจะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเรามองน้ำมันดูไบเป็นเกณฑ์นะครับ
ครับ
เพราะน้ำมันที่มาจากตะวันออกกลางเนี่ยเป็นน้ำมันหลักที่เรานำมาใช้กลั่นในประเทศไทย ราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก100 เหรียญบวกลบนะครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
นั่นหมายความว่าสถานการณ์ที่ราคาน้ำมันมันจะขึ้นไปสูงๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างน้อยในระยะ 2-3 ปีข้างหน้า
ครับคิดว่า ถ้าจะมีก็อาจจะเกิดจาก ความขัดแย้งทางการเมืองสงครามอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าใช่ครับซึ่งก็คงจะเกิดขึ้นช่วงสั้นๆผมคิดว่านะครับอาจจะมี
สงคราม ตะวันออกกลางอะไรพวกนี้นะฮะ
interruption การ ขนส่งไม่สะดวกนะครับหรือการผลิตแหล่งผลิตบางแหล่งเนี่ยต้องหยุดปิดไปแต่จะเป็นช่วงสั้นๆเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ครับ
ที่มาของการผลิตน้ำมันก็จะมีหลากหลายทั่วๆไป
ครับ
นะครับเมื่อแหล่งใดแหล่งหนึ่งที่ถูกกระทบไปก็จะมีการผลิตชดเชยจากที่อื่นได้นะครับ
ครับทีนี้น้ำมันแม้ราคาจะไม่ขึ้นไปมากๆเหมือนในอดีตแต่ว่าในแง่ของทรัพยากรน้ำมันเนี่ยมันก็มีจำกัด ในแง่ของประสิทธิภาพการใช้ในเมืองไทยเนี่ยเป็นไงบ้างฮะ
ครับ การใช้พลังงานในเมืองไทยนะครับถ้าเราไปดูต่อ GDP
ครับ
ของประเทศนะครับซึ่งเป็นสถิติที่จะใช้อ้างอิงกันทั่วโลกดูว่าประเทศไหนมีการใช้พลังงานมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะครับ
ครับ
ประเทศไทยนี่อยู่ในเขาเรียก quartile ที่ 4 คืออยู่ bottom quartile
ก็คืออยู่ท้ายๆเลย
อยู่ใน 25% ล่างของโลกนะครับ
ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้ราคาพลังงานเนี่ยมันสะท้อนความเป็นจริงหรือเปล่าคือเรามีการจ่ายอุดหนุนชดเชยหรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ครับก็หลายส่วนด้วยกันนะครับผมคิดว่าอันหนึ่งในการที่จะกระตุ้นจิตสำนึกให้คนรู้คุณค่าพลังงานเนี่ยต้องทำหลายๆวิธีนะครับ
ครับ
เรื่องของการสร้าง ความเข้าใจ
ครับ
นะครับว่าพลังงานเนี่ยเป็นของหายากหนึ่งนะครับใช้แล้วหมดไปแล้วก็ กว่าจะสร้างมาได้เนี่ยใช้เวลาเป็นล้านล้านปีนะครับโดยธรรมชาติ นะครับสองเราเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานเราต้องรู้คุณค่าในการที่เราจะใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและก็อย่างประหยัดเนี่ย
ครับ
ตรงนี้คือการสร้างจิตสำนึกขึ้นมาเราอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่
ครับ
แล้วในวันนี้ก็อาจจะยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสังคมอยู่บ้างเหมือนกัน
ครับ
ว่าเราประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ ผลิตพลังงานส่งออก
ครับ
หรือเป็นประเทศที่นำเข้าพลังงานนะครับซึ่งหากไม่มีความชัดเจนตรงนี้เนี่ยเราก็
ครับ
บางภาคส่วนก็อาจจะยังเข้าใจว่าเราผลิตพลังงานส่งออกได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้และก็เรื่องราคาพลังงานนะครับ
ครับทีนี้ข้อเท็จจริงตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดความสับสนเดี๋ยวจะให้คุณเทวินได้ขยายความและอธิบายต่อในช่วงที่2นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็กลับมาสนทนาขยายความกันต่อโดยเฉพาะประเด็นที่มีความสับสนว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานใหญ่แล้วก็เป็นประเทศที่ส่งออกพลังงานมันเท็จจริงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน